อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ พามาเก็บกับดักกบกันนะฮะ วันนี้มาที่หมายใหม่นะฮะ เป็นสระฮะ ผมเคยมาดักครั้งนะสระนี้ แต่ว่าคราวก่อนหน้านั้นใช้ ปลาสับนะฮะ ใช้ปลาสับในการเป็นเหยื่อฮะ แต่ว่าไม่ได้ตัวไม่มีตัวเข้า อันนี้มาดักอยู่สองอันนะฮะ มีปลาสดปลายังเป็นนะฮะ มันยังดิ้นได้ครับ มาลองดักดู ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะฮะ ลองมาติดตามกันครับ สภาพหมายนะฮะ เป็นสระฮะ น้ำยังเหลือไม่เท่าไหร่นะฮะ มี ลูกคอกนะฮะ มีลูกคอกอยู่นะฮะ มีปลาช่อนอยู่นะฮะ อาจจะมี เขาดักกุ้งไว้นะฮะ เป็นชาวบ้านนะฮะ ดักกุ้งไว้เป็นจุดๆ ทั่วทั้งสระนะฮะที่เห็นเป็นเสาหลักปักเนี่ยคือเขาดักกุ้งนะฮะ มาติดตามกันครับว่าเราจะได้กบหรือเปล่านะฮะ เดินรอบสระก็ไม่เคยเจอกบกระโดดนะฮะ แต่ไม่มีอะไรแน่นอนนะต้องลองครับ ดูอันที่หนึ่งกันครับ อันที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ เงียบกริบฮะ ไม่มีครับ ปลาอยู่สภาพเดิมฮะ นี่นะ เห็นนะฮะ ปลายังอยู่นะยังดิ้นอยู่นะ เดี๋ยวปล่อยไปนะปลา แล้วมาปล่อยจะตรงจุดที่ ดักที่สองเลยนะ ถือว่าปลาโชคดีฮะ ยังอยู่รอดได้หนึ่งคืน ปล่อยปลาไปครับ เริ่มต้นชีวิตใหม่ครับ เรียบร้อยนะฮะ จุดที่สองครับ จุดที่สองมีการเคลื่อนไหวไหม เงียบฮะ ไม่มีอะไรเลยครับ ปลาก็อยู่เหมือนเดิมฮะ ปล่อยไปครับ เมื่อเขาโชคดีฮะอยู่รอดได้ปล่อยเขาไป เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวก็ไปดูกันอีกจุดนึงนะฮะ ดักไว้ ใน สระเก่าฮะที่เคย หลุดไปฮะ น่าจะเป็น EP ก่อนหน้านี้สัก2 EP ฮะ เดี๋ยวไปติดตามครับว่าสระนั้นเราจะได้ตัวไหม ผมดักกบไปแค่3อันนะพอดี ได้ ปลาเหยื่อน้อยฮะ ได้แค่นั้นก็เลยดักไว้แค่3อัน แล้วก็ไปติดตามดูกุ้งกันต่อนะฮะเราจะได้กุ้งเปล่านะครับ มาถึงไม้เก่าที่เราลองดักซ้ำดูใหม่นะฮะ ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามก็จะ เห็นนะฮะก็ ว่าตรงนี้เคย น่าจะติดกบหรือไม่ก็ <laughs> ตัวอื่นฮะ เพราะว่า กับดักมัน เลื่อนย้ายไปนะฮะเดี๋ยวรู้สึกมีการเคลื่อนไหวครับ มีกบจริงๆครับมีกบจริงๆฮะ2ตัวฮะ โอ้โหสวยเลยครับสวยเลยครับ นี่นะฮะ ของจริงฮะของจริง ครับก่อน ที่ผมมาดักแล้วกับดักมันเคลื่อนย้ายไปอยู่ข้างล่างนะฮะ แต่ไม่ได้ตัวฮะ คราวนี้มาได้ตัวครับ2ตัวเลยครับ นี่นะฮะ ของแท้เลยฮะ กบจริงๆกบเป็นๆนะฮะ เพื่อนๆมองเห็นไหมฮะมืดนะฮะ นี่ผมมาตอนเช้านะ นี่ฮะ2ตัวเป็นๆฮะ สวยๆครับ ย้อนแสงนะฮะตะวันเพิ่งขึ้นนะฮะ นี่ฮะมีตัวจริงๆฮะ ไม่เคยเห็นกบกระโดดนะฮะ แต่มันจะซ่อนอยู่ตามป่านะครับ สภาพไม้ฮะ นี่ผมลองดักแค่จุดเดียวนะ คราวก่อนมาดักฝั่งนี้ แล้วไม่ได้ตัวนะฮะไม่มีกบเข้าแต่ฝั่งนู้น กับดัก เคลื่อนย้ายลงน้ำนะ ขนาดปักหลักไว้ยังหลุดนะ ก็เลย ทิ้งไว้3วันนะวันนี้เป็นวันที่3ไม่ได้ดักซ้ำนะฮะเพราะว่าอย่างว่าถ้าเกิดว่าเป็นกบ กลัวมันจะเข็ดฮะก็เลยทิ้งเวลาไว้ วันนี้ก็เลยลองมาดักซ้ำ เมื่อวานฮะเมื่อวานดักซ้ำ มันก็ได้ ผลชัดเจนฮะ2หน่วยฮะ2หน่วยสวยๆเลยฮะ ได้กบไปฝากภรรยาแจ่วฮะ ภรรยาอยากกินแจ่วกบ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกุ้งกันต่อครับ เก็บกบกันเรียบร้อยนะฮะ เหลือกุ้งครับ กบอย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีนะฮะ <laughs> ไม่ใช่เรื่องสิ่งลี้ลับนะฮะ ตัวกบนะฮะ ไม่เห็นมันกระโดดเดินผ่านเดินรอบสระไม่กระโดดนะฮะไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะ อาจจะหลบซ่อนอยู่ตรงไหนก็ได้นะฮะ เห็นปูหนึ่งตัวฮะ เจ้าประจำครับปู มาดูกันครับว่ากุ้งเราจะยังได้ไหม ได้ปลาเหยื่ออีกแล้วครับ ปลาคดีนะฮะ นี่รู้สึกจะบางตาหน่อยครับกุ้ง นี่นะครับ กุ้งที่เราได้ วันนี้แสงจัดหน่อยนะฮะแสงแดดจัด แต่พอได้อยู่ฮะแต่บางตากว่าเดิมฮะ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งหน่วยครับหนึ่งจุดครับ เดี๋ยวไว้ใกล้กันนะฮะไม่ไกลนะฮะ เมื่อวานนี้ผมมาเย็นแล้วนะเดี๋ยวต้องรีบ ดูกัน เอ้า <laughs> เราไม่ได้แค่กุ้งนะฮะ เราได้อย่างอื่นด้วยนะฮะ มาดูกันครับว่าคืออะไร จะเป็นเพื่อนมองเห็นหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ แสงแจ่มนะฮะ ผมเอาออกให้ดูนะครับ ดักกุ้งเราไม่ได้แค่กุ้งนะฮะ นี่นะครับ กุ้งติดมาเต็มนะฮะ นี่นะฮะ <laughs> เพื่อนมองเห็นไหมฮะ เจ้าเต่านะครับ เต่าน้อยเข้าไปด้วยนะฮะ ทักทายเพื่อนๆครับ ดูนะฮะเผื่อเจ้าเต่ามาให้โชคนะ <laughs> นี่กำลังสวยเลยฮะ ถีบถีบถีบ ฮะ เผื่อมีโชคมีลาภนะฮะ ปล่อยเจ้าเต่าไปนะฮะ ถีบใหญ่เลยนะฮะเจ้าเต่า เต่าน้อยแสนสวย ไปนะฮะ ลงน้ำไปเช่นเคยนะ อันนี้รวมจะได้เท่าไหร่ครับ อันนี้กุ้งกับปลานะฮะ ได้เยอะกว่าอันแรกนะฮะ อันนี้ อาจจะอยู่ที่ ตัวเหยื่อนะ ผมปั้นเหยื่อก้อนไม่เท่ากันนะ มีอันนึงที่ก้อนใหญ่กว่า อันนึงก้อนเล็กนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม มีกุ้งหนึ่งตัวหลุดนะฮะ ปล่อยไปนะฮะ เดี๋ยวมาดักมันใหม่นะครับ
กดรัวๆเลย
นี่นะครับ กบที่เราได้ 3-4 วันนะรวมกันนะ มา ก่อนหน้านี้ EP ละตัวนะฮะ วันนี้มาได้2ตัวนะฮะ ได้กับข้าวแล้วนะ แฟนอยากกินแจ่วนะฮะ ได้ตามที่อยาก กินนะฮะ โอเคครับผม ขอบคุณครับ